หนึ่งกำลังสำคัญที่ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะผมแต่ว่าประชาชนคนไทยทุกคนนะครับก็พร้อมที่จะช่วยเหลือนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันเองนะครับอย่างวันนี้เนี่ยก็เข้ามาที่สภากาชาดไทยก็พบว่าคิวค่อนข้างมีคิวที่แน่นขนาดนะครับก็พบว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนว่าประชาชนอีกหลายจังหวัดอีกหลายภาคส่วนในประเทศนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการช่วยเหลือคนไทยด้วยกันครับ
ก็ยืนแล้วก็ปลื้มใจนะคะ เข้ามาเห็นแล้วก็แบบว่าเห็นพี่น้องประชาชนคนไทย แล้วก็น่าจะประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาร่วมกันบริจาคโลหิตก็รู้สึกแบบปลื้มใจอะไรเงี้ยก็อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งที่เอ่ออย่างน้อยๆก็มาส่งกำลังใจ แล้วก็คิดว่าณวันเนี้ยเราทำอะไรได้ก็มาเลย ก็คือบริจาคโลหิตใช่ค่ะ
ตอนนี้เลือดสำคัญที่สุด ในการที่จะช่วยคนเจ็บไม่ต้องเป็นเงินทองครับนี่ครับนี่นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะช่วยประเทศชาติได้ทางหนึ่ง อย่างดี
คือปกติเราเป็นผู้ผู้รับมาตลอดแต่วันหนึ่งถ้าเรามีโอกาสที่จะเป็นผู้ให้บ้างก็ควรจะให้
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ทราบว่ามีประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่มีผู้ที่เสียชีวิตซึ่งเป็นทางพลเรือนนะเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะแล้วก็ได้ทราบข่าวว่ามีการประกาศขอรับบริจาคโลหิตในโรงพยาบาลหลายแห่งในพื้นที่ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะผมแต่ว่าประชาชนคนไทยทุกคนนะครับก็พร้อมที่จะช่วยเหลือนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันเองนะครับอย่างวันนี้เนี่ยก็เข้ามาที่สภากาชาดไทยก็พบว่าคิวค่อนข้างมีคิวที่แน่นขนาดนะก็พบว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนว่าประชาชนอีกหลายจังหวัดอีกหลายภาคส่วนในประเทศนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการช่วยเหลือคนไทยด้วยกันครับ
ครับแต่วันนี้เห็นน้ำใจประชาชนไทยแล้วเรารู้สึกไงบ้างครับ
ครับก็ก็รู้สึกดีนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าประชาชนคนไทยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็อยากเห็นการแก้ปัญหาในส่วนนี้โดยเร็วที่สุดนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องการการแสดงออกที่มีความเข้มแข็งไม่อ่อนแอนะครับเราก็ต้องการเมื่อเราถูกลุกล้ำนะครับเราก็ต้องมีการตอบโต้อย่างได้สัดส่วนนะแต่ในขณะเดียวกันการหาทางออกเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะใช้ในเรื่องของกำลังทางการทหารอย่างเดียวไม่ได้นะในเรื่องการเจรจาระหว่างประเทศการทูตระหว่างประเทศก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันครับ
ครับอยากจะให้กำลังใจชาวบ้านผู้บาดเจ็บแล้วก็คนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ตรงนี้หน่อยครับ
ครับก็อยากให้กำลังใจทุกๆคนนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้ก็คือการติดตามข่าวสารสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับจากว่าหน่วยงานของรัฐต่างๆเนี่ยมีการประกาศให้อพยพออกจากพื้นที่ตรงไหนบ้างพื้นที่ตรงไหนที่เริ่มมีความขัดแย้งเริ่มมีความตึงเครียดหรือว่ามีความเสี่ยงนะครับที่จะถูกการใช้กำลังทางการทหารจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับก็ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเราก็จะได้หนีออกจากพื้นที่ได้อย่างทันท่วงทีนะครับไม่ควรจะต้องเกิดเหตุสูญเสียใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในเรื่องใดๆก็ตามนะที่ผลกระทบตรงนั้นเนี่ยมาเกิดขึ้นกับพลเรือนประชาชนคนทั่วไปนะเป็นสิ่งที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงอย่างถึงที่สุดนะแล้วก็ไม่มีความชอบธรรมใดๆที่รัฐบาลประเทศใดก็ตามแต่เนี่ยจะทำให้เกิดความสูญเสียต่อพลเรือนต่อประเทศอื่นครับ ก่อนหน้านี้ผมบริจาคเลือดมาโดยตลอดอยู่แล้วนะแต่ว่าตั้งแต่การทำงานการเมืองเป็นต้นมาเนี่ยก็อาจจะทำให้มีความถี่น้อยลง นะครับก็วันนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้ง
ไม่ชวนใครเลยค่ะ ไม่ได้ตั้งใจชวนใครเลยค่ะ ก็คือแบบว่า เราตั้งใจเรารู้สึกว่า ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับแล้ววันนี้ที่เราตั้งใจมาเราเห็นข้อความจากสภากาชาด
คือเห็นจากหลายส่วนด้วยค่ะ ทั้งสภากาชาดด้วยนะคะ แล้วก็เพจต่างๆที่ลงร่วมกันค่ะ แล้วก็บอกว่าเออสภากาชาดเนี่ยต้องการเลือดเป็นจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อย่างสมมติล่าสุดบริจาคเมื่อไหร่
เดี๋ยวนะคะ เออน่าจะพฤษภาค่ะ อ่ามิถุนากรกฎา
พฤษภา สองเดือนเองนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าตามรอบจริงก็ประมาณสามเดือน
ใช่
แต่เรานี่แบบเช็คภารกิจ
เมื่อกี้ไปตรวจไปตรวจแล้ว บอกว่าความเข้มข้นเลือดได้
อ่า
ใช่ค่ะ
ไม่รอช้าเลย
ไม่รอช้าค่ะ
ได้คิวยังครับตอนนี้
ได้ ได้คิวยังยังไม่ได้คิว ยังไม่ได้ขึ้นไปขอคิวเลยค่ะ แต่ว่าตรวจร่างกายทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ค่ะใช่
แล้วบรรยากาศเมื่อเรามาถึงสภากาชาดวันนี้กับวันที่ล่าสุดเรามาต่างกันเยอะไหมวันนี้
โอ๊ยต่างกันนะคะ เพราะว่าวันนั้นยังหาที่จอดรถง่ายอยู่เลย วันนี้ก็รถเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เข้ามาก็ก็เห็นเอ่อ ทุกคนใช่ที่ที่ที่มา ร่วมการบริจาคโลหิตเยอะ
อืม
เรียกว่าเยอะมากกว่าครั้งที่นุ้ยมานี่น่าจะ เกินครึ่งเลยค่ะ ก็ชื่นใจค่ะประชาชนชาวไทยแต่จริงๆเมื่อสักครู่นี้นุ้ยแอบเห็นอะไรรู้ไหมนุ้ยแอบเห็นพาสปอร์ตเมียนมาค่ะ
ชาวต่างชาติ
ใช่ นุ้ยแอบเห็นก็มาร่วมบริจาคได้ใช่ไหมเออใช่
ได้เห็นเพื่อนบ้านเรามา
ได้เห็นเพื่อนบ้านมาร่วมบริจาคโลหิตด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยืนแล้วก็ปลื้มใจนะคะ เข้ามาเห็นแล้วก็แบบว่าเห็นพี่น้องประชาชนคนไทย แล้วก็น่าจะประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาร่วมกันบริจาคโลหิตก็รู้สึกแบบปลื้มใจอะไรเงี้ย ก็ส่วนตัวที่มาเนี่ยก็คือแน่นอนเราเราอยากให้ความสงบเนี่ยเอ่อมาเยือนเร็วๆ แล้วก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆหรือว่าเอ่อใครเจ็บ บาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าต้องเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมถึงพี่ๆทหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องอยู่ในพื้นที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งที่เอ่ออย่างน้อยๆก็มาส่งกำลังใจ แล้วก็คิดว่าณวันเนี้ยเราทำอะไรได้ก็มาเลย ก็คือบริจาคโลหิตใช่ค่ะ
ผมก็คิดว่า พวกเราก็คงจะต้องมามาช่วยกัน เพราะว่าตอนนี้เลือดสำคัญที่สุด ในการที่จะช่วยคนเจ็บ
ครับ
ครับ
อืมแบบอยากบอกบางคนที่เขายังตัดสินใจอยู่เขาไม่เคยบริจาคเลยเขากลัว ช่วยเชิญชวน
จริงๆก็ไม่น่ากลัวครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องทำให้ สังคมน่าอยู่ทำให้ ตัวเราเองได้มีโอกาสที่จะได้ให้อะไรกับกับประเทศชาติบ้าง ให้กับคนรอบข้างเพราะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าคนรอบข้างของเราคนไหนที่จะต้องประสบเหตุบ้างอะไรบ้างที่จะต้องใช้เลือด บางทีอาจจะเป็นตัวเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ทำบุญตรงนี้ ผมคิดว่าเราเราก็ได้กุศล เยอะครับตรงนี้
อื บริจาคสิ่งที่เรามีอยู่ ไม่ต้องเป็นเงินทอง
ไม่ต้องเป็นเงินทองครับนี่ครับนี่นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะช่วยประเทศชาติได้ทางหนึ่ง อย่างดีครับ
อีกสองวันจะครบกำหนดที่ผมจะต้องมาบริจาคอยู่แล้ว แต่ว่าเห็นข่าวก่อน ก็เลยมา มาก่อนเลย เพราะว่าเขาต้องการจะ เอาเงินเอาเลือดเนี่ยไป ไปใช้
เรารอไม่ได้
ก็รอไม่ได้แล้วเลย สถานการณ์คือปกติเราเป็นผู้ผู้รับมาตลอด แต่วันหนึ่งถ้าเรามีโอกาสที่จะเป็นผู้ให้บ้าง ก็ควรจะให้ ประมาณนั้น
ผู้รับนี้หมายถึงหมายถึงอะไร
เรารับสิ่งของรับอะไรจากศรัทธาญาติโยมมาตลอด วันหนึ่งที่เรามีโอกาสในการทำความดีตอบแทนให้กับประชาชนบ้าง ให้กับญาติโยมที่เขาสละอะไรมาให้เรามากมาย เราก็ควรทำและสิ่งเหล่านี้ก็ไม่เป็นสิ่งที่ผิดพระธรรมวินัยใดๆ และเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย เพียงแค่สละ สิ่งที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แค่นั้น
ถือว่าเป็นบุญกุศลไหม
เป็นบุญกุศลสำหรับผมนะผมคิดว่าเป็นบุญกุศลมากที่ผมได้ทำเพราะผมทำมาตลอดอยู่แล้ว